ตอนนี้ก็อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าทางเดินของน้ำเนี่ยมันมาจากทางตอนเหนือแล้วก็ค่อยๆลงมาเรื่อยๆหลายๆพื้นที่สถานการณ์เริ่มดีขึ้นรวมถึงจังหวัดสุโขทัยด้วยนะครับสถานการณ์อุทกภัยที่สุโขทัยตอนนี้ในเขตพื้นที่ชั้นในที่เป็นเขตเศรษฐกิจในอำเภอเมืองตอนนี้เข้าสู่ภาวะปกตินะครับระดับน้ำเนี่ยต่ำกว่าตลิ่งประมาณสัก1เมตรถึง1เมตร20เซนติเมตรส่วนในพื้นที่รอบนอกที่ยังประสบอุทกภัยอยู่ตอนนี้หลายๆพื้นที่น้ำก็มีสัญญาณว่าจะลดลงตามลำดับแล้วครับ ในเรื่องนี้ท่านธเนศสมบูรณ์ผู้อำนวยการสำนักบริหารจัดการน้ำและอุทกวิทยากรมชลประทานนะครับได้เปิดเผยว่าพื้นที่ตอนบนยังมีฝนตกบริเวณจังหวัดลำพูนเชียงใหม่น่านแพร่บางจุดเนี่ยวัดปริมาณน้ำฝนได้เกินกว่า100มิลลิเมตรนะครับทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำสายหลักก็ยังเพิ่มขึ้นอยู่อย่างเช่นลุ่มน้ำยมที่สถานีวัดน้ำ Y37 ที่บ้านวังชิ้นอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่แล้วก็ที่สถานีวัดน้ำ Y14A อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยระดับน้ำเนี่ยยังเพิ่มสูงขึ้นอีกนะครับแต่ก็ยังต่ำกว่าตลิ่งประมาณสัก5เมตรทางกรมชลประทานก็ได้บริหารจัดการน้ำในลุ่มน้ำยมด้วยการผันน้ำบางส่วนเนี่ยลงในแม่น้ำน่านและก็แม่น้ำยมสายเก่าเข้าไปเก็บไว้ในพื้นที่หน่วงน้ำที่ทุ่งบางระกำขณะนี้รับน้ำเข้าพื้นที่ไปแล้วประมาณ62ล้านลูกบาศก์เมตรถ้าเกิดคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับก็อยู่ที่ประมาณสัก 15% ของความจุ ส่วนสถานการณ์น้ำท่วมขังในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยตั้งแต่อำเภอศรีสัชนาลัยสวรรคโลกศรีสำโรงแล้วก็อำเภอเมืองสุโขทัยนะครับตอนนี้ระดับน้ำเนี่ยต่ำกว่าตลิ่งแล้วโดยจุดที่วัดน้ำ Y4 อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยอยู่ที่ประมาณ7เมตรต่ำกว่าระดับตลิ่งประมาณ1เมตรนะครับแต่ก็ยังคงเป็นระดับที่ยังคงต้องเฝ้าระวังกันอย่างใกล้ชิดหากมีมวลน้ำไหลลงมาเติมเพิ่มเนี่ยตอนนี้ก็น่าจะต้องวิกฤตแหละครับขณะที่ยังคงมีน้ำท่วมขังในพื้นที่รวมๆแล้วประมาณสัก 70,000 ไร่ด้วยกันครับ
แม่น้ำยมนะครับตั้งแต่อำเภอศรีสัชนาลัยลงมาสวรรคโลกศรีสำโรงตัวเมืองสุโขทัยนั้นต่ำกว่าตลิ่งแล้วแต่ก็ยังมีน้ำท่วมขังในบริเวณฝั่งทางด้านฝั่งขวามือหรือฝั่งตะวันตกของแม่น้ำยมนะครับในอำเภอเมืองสุโขทัยประมาณสัก 12,000 ไร่ ในอำเภอศรีสำโรงเนี่ยประมาณสัก 20,000 ไร่ในอำเภอสวรรคโลกครับเยอะสุดนะครับก็ประมาณสัก 34,000 ไร่รวมพื้นที่น้ำท่วมเนี่ยประมาณสัก 70,000 ไร่ซึ่งตรงนี้ครับทางกรมชลประทานเองกับหน่วยงานในท้องถิ่นก็ได้มีการร่วมกันที่จะเร่งระบายน้ำออกจากทุ่งนะครับไหลกลับลงมาสู่แม่น้ำยม ให้เร็วที่สุดเพื่อเป็นการลดผลกระทบนะครับหรือเป็นการรองรับในกรณีที่อาจจะมีฝนตกเพิ่มเติมในพื้นที่ตรงนั้น
ด้านคณะนักศึกษาหลักสูตรการป้องกันราชอาณาจักรสำหรับผู้บริหารแห่งอนาคตหรือว่าวปอ บอ รุ่นที่1นะครับก็มีหลายท่านด้วยกันมีนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีคณะที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิประจำหลักสูตรนางสาวณัฐธิดาเทพสุทินนางรัตเกล้าอินทวงศ์สุวรรณคีรีก็ลงพื้นที่นะครับแล้วก็เข้าร่วมให้การช่วยเหลือชาวบ้านจากวิกฤตน้ำท่วมที่จังหวัดสุโขทัยภายใต้ชื่อโครงการชื่อว่า เรายังมีเรานะครับโดยร่วมกันระดมทุนส่วนตัวกว่า 200,000 บาทนำถุงยังชีพจำนวน 400 ชุด กระจายให้แก่ผู้ประสบภัยในหลายพื้นที่ รวมถึงสนับสนุนอาหารสดที่เต็นท์ประกอบอาหาร และก็มอบเงินบริจาคให้แก่มูลนิธิร่วมกตัญญูเพื่อจะได้เป็นทุนในการสานต่อความช่วยเหลือกับผู้ประสบอุทกภัยในจังหวัดอื่นๆในพื้นที่ภาคเหนือกันต่อไปครับ นอกจากนั้นกลุ่มตัวแทนคณะนักศึกษาวปอ บอ รุ่นที่ 1 ก็ยังเตรียมที่จะจัดการประชุมเชิงปฏิบัติการสร้างเสริมเศรษฐกิจการท่องเที่ยวสุโขทัยเมืองสร้างสรรค์เพื่อจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจท่องเที่ยวหลังจากที่ผ่านพ้นในช่วงวิกฤตนี้ไปแล้วด้วยครับ